ทาน์เลาวเรืองเสือเนระคุณโดนนานมาแล้วยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับผู้ผาปาดงในหมู่บ้านแห่งนี้ทุกทุกคืน ก็จะมีเสือให้มาลากลินสัตว์เลี้ยงและทำให้สาวบ้านดังนั้นจึงเฮตให้พวกสาวบ้านพากันมาพึกษาหาลือกันเพื่อหาวิธีที่จะกําจัดเสือให้เหลห่านั้นสาวบ้านสุกคนเห็นดีที่จะวางกับดากใส่เสือให้ดังนั้นพวกเขาจึงได้พากันไปคุดคุมใไ่ใส่ทางที่เสือเคยเที่ยว เพื่อเป็นกับดักเวลาผ่านไปได้สองสามมือก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาจากบ้านอื่นเพื่อเยี่ยมยามพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวพอเมื่อลาวยางมาใกล้จะหอดหลุมลึกที่พวกสาวบ้านได้ขุดไว้นั้นเราก็ได้ยินเสียงห้องชายหนุ่มคนนั้นเราประหูว่า เสียงนั้นแมนเสียงหยังฟังเบิงแล้วเสียงนั้นคือเสียงที่กำลังได้หาบควมทุกทรมานดังนั้นสายหนุม่มจึงได้ยางน้ำเสียงไปเบิงจนเมื่อแล้วไปหอดหลุมลึกตุ่มหนึง่งพอเมื่อล้วไปจอบเบิงก็ปรากฏเห็นเสือตัวบักใหญ่ที่ตกอยู่ในหลุมนั้นเมื่อเสือเห็นสายหนุ่มคนนั้น มันก็ได้ห้องขอควมส่วยเหลือซวยแนะ่ซวยค่อยแนะ่ซวยเอาค่อยออกจากหลุมนี้แดทอนค่อยได้ยางตามปาเพื่อซอกอยูหากินทันไหนนั่นค่อยก็ได้ตกลงมาที่หลุมอันนี้เสือทางเว้าททางห้องให้แล้วมันยังได้เว่าวอีกว่าถ้าหากพระเจ้า่วยค่อยค่อยซีบลืมบุญคุณของเจ้าเลย ชายหนุ่มผู้ใจดีจึงได้เอาไม้ย้อนลงไปในหลุมแล้วดึงเอาเสือขึ้นมาพอเมื่อเสือตัวนั้นออกจากหลุมมาได้มันก็ได้เว้าขึ้นว่าอย่าเฝ้าไปมาให้ค่อยกินเจ้าก่อนชายหนุ่มคนนั้นทางย่านกลัวจนแขนขาสัน่นแต่ก็พยายามเว้าขับเสือว่าโอ้ ใส่เจ้าว้าวาสิบลืมบุญคุณคอยพอเสือได้ยินแนวนั้นมันจึงได้ตอบกลับไปทันทีเลยว่าก็ย้อนว่าเจ้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งพอพวกมนุษย์นั่นแหละคุดขุมให้ค่อยตกลงไปสนั้นค่อยจึงสิก,กินเจ้าชายหนุ่มคนนั้นยืนโตสันทั้งคิดหาวิธีที่จะเว้าให้เสือ,อยอมปล่อยเ้าไป เสือเอ้ยเอาจังซีสาค่อยคิดว่าพวกเขาต้องไปซอกหาผู้ใดผู้หนึ่งมาซวยตัดสินว่าไพเป็นคนพิษกันแท้และให้ตัดสินควมเป็นธรรมกับเรื่องนี้เมื่อเสือได้ยินดังนั้นก็ได้ตกลงเห็นดีนำํำพวกเขาทั้งสองได้พากัญญางซ่อกหาผู้ที่จะมาตัดสินให้ พอ,อยางไปได้ไร่หยนาหนึง่งพวกเขาก็ได้ไปพบงัวตัวหนึง่งแล้วเราเรื่องราวต่างๆให้งวฟังเมื่องวาหาผู้เรื่องแล้วมันจึงได้ว,วา้าว่าโอ้มันเป็นธรรมแล้วที่เสือจะต้องกินมนุษย์เพราะว่ามนุษย์นั้นบังคับให้พวกขอยเห็ดเวียกอยู่หมดมือและยังขา่าพวกข่อยกินอีก พอเมื่อเสือได้ยินแนวนั้นมันก็ได้ขยับเข้ามาหาสายนุมหวังที่จะขินแต่สายนุ่มคนนั้นก็ได้เว้าขึ้นว่าโอ้ยเสือเอ้ยใจ,ะจะเย็นก่อนเฮาควรหาผู้อื่นมาตัดสินอีกก่อนแม่เมื่อเว้าสุดแล้วเสือก็ได้เห็นดีนำอีกเถอแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็ได้พากันไปหาต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหลังจากที่ได้หาฟังเรื่องราวแล้วต้นไม้ก็ได้เว้าขึ้นว่าค่อยคิดว่ามันเป็นธรรมแล้วที่เสือจะต้องกินเจ้าเจ้าเป็นมนุษย์พอพวกมนุษย์นั้นมาักมาตัดต้นไม้และจูดเผาพวกคอยเสือหู้ซึกดีใจหลายมันจึงได้อวดแขวของมันให้ทายนุมเบิง ในขณะที่เสืออ้าปากจะกัดทายนุ่มคนนั้นเฮ็ดให้เราหู้สึกย่านกลัวจนขาสัน้นแล้วเหลียวไปทางพุ่นทางพี่บางเอิญเราได้เห็นกระต่ายปลาตัวหนึ่งที่กำลังแลนผ่านมาเมื่อทายนุ่มเห็นก็ได้ห้องใส่กระต่ายปลาว่าทานกระต่ายปลาเอ้ยสวยตัดสินให้พวกคอยได้ทอน สวยมาตัดสินให้ควรมเป็นธรรมว่าเสือนั่นควรที่จะกิ่นคอยหรือโบแล้วเราก็ได้เล่าเรื่องให้กระตายปลาฟังพอกระตายปลาได้หับหู้เรื่องเล่าแล้วมันก็ได้กล่าววา่าก่อนที่คอยจะตัดสินควรมเป็นธรรมให้คอยต้องได้เห็นอย่างคักแนเสียกนว่าได้เกิดอย่างขึ้นดังนั้นพวกเขาทั้งสาม จึงได้พากันไปหาขุมบอนทีายนุ่มได้สวยชีวิตเสือไว้เมื่อไปหอดกระต่ายป่าก็ได้เว้ากับเสือว่าใสาเฮ็ดให้ค่อยเบิงดูว่าเจ้าอยู่ใสแทๆ้ๆพอเมื่อเสือได้ยินกระต่ายเว้าก็หู้สึกฮอนใจอยากที่จะกินายนุ่มคนนั้นหลายดังนั้น มันจึงได้กระโดดลงหลุมห้กระตายเบิงเมื่อเห็นเสือได้โดดลงหลุมไปแล้วกระตายป่าจึงได้ถามอีกว่าอันนี้แมนไม้ที่ใส่หนุมไส้ถึงเจ้าขึ้นมาจากหลุมแมนบอเสือก็ได้ตอบว่าแมนแล้วพอแต่เสือเว้าสุดกระตายปลาและใส่หนุ่มคนนั้น ก็ได้ที่เฝ้าดึงไม้นั้นออกจากขุมทันทีแล้วกระต่ายปาก็ได้เว้าขึ้นว่าการตัดสินของข่อยก็คือมันเ,เป็ี่ยนทำเลยที่เจ้าจะมากินทรายนุ่มคนนี้เพียงแต่ว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งและอีกอย่างเราก็าได้เป็นคนคุดขุมนี้ไว้ให้เจ้าตกลงไผเจ้าควรจะหู้บุญคุณเรา พอวาลาวได้สวยสีวิตเจ้าเจ้าบอควรที่จะเป็นคนเนรคุณต่อลาวแนวนี้เมื่อกระต่ายปลาว้าจบแล้วมันก็ได้กระโดดหนีไปส่วนชายนุ่มคนนั้นก็ได้เฝ้าแลน,นีเข้าไปในโมบานแล้วปล่อยให้เสือทีเนรคุณคนไว้ทีหลุมลึกอันนั้น ท่านเรื่องนี้ได้สอนให้พวกเขาหูวา้ว่าบ่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ควรที่จะหู้บุญคุณผู้ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตตนเองไว้และควรที่จะตอบบุญแทนคุณคนที่ช่วยเหลือตนเองพวกเขาทุกๆคนบอกควรที่จะเป็นคือเสือที่เนรคุณผู้ที่มาช่วยชีวิตตนพอสุดท้ายแล้ว เว้นกรรำก็จะตามสนองแล้วก็จะโปมิภัยมาซวยเหลือผู้ที่เคยเนรคุณคนอื่นอีก